โอเคครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมนายกล้วยหอมชอบสปิริตช่องวัยรุ่นสุรอดนั่นเองครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่เกม Way of the Qilin นั่นเองครับผมกับเกม ดีเกมดังค่าย PG ครับผม มางบ 19K ครับผม กับเว็บเดิมผม mega-game.cc นั่นเองครับผมตามช่วงเวลาการแตกของกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ด้านใต้คลิปด้านล่างเลยนั่นเองครับผม มาแล้วครับจัดกันเลยจัดกันเลย โอเคครับไหลถุงทองไปไหลถุงทองไปไหล K ไปได้ Y ช่อง2ครับผมไหล10แน่ๆแหละไหล10แน่ๆโอเคครับผมอุ้ยไหล Q ต่อครับผมไหล Q ต่อได้ Y ช่อง5ช่อง4โอเคครับผม อุ้ยทำไมมันไหลอยู่ดีๆมันไหล B จังวะโอ้โห scatter 3ตัวพระเจ้าผมนึกว่าจะเข้าฟรีเกมตั้งแต่แรกแล้วนะ โอเคครับผม โอเคไหล J ได้ Y ช่อง2ครับได้ Y ช่อง2จังหวะนี้ยังไงต่อจังหวะนี้ยังไงต่อไหลถุงเงินได้ Y ช่อง2กับช่อง3ไหล10กับ Q กับ A ไปนั่นเองนะผม โอ้โหอยู่ดีๆแบบ จัดรางวัลชุดเย็กชุดตุ้ยโอ้โหปากแบบลิ้นพันกันอีกแล้วผู้ชมช่วงนี้ลิ้นพันกันบ่อยๆนะจัดรางวัลชุดเล็กไปอีก 7,800 ผู้ชม โอเคผมว่าแม่งมาจังหวะนี้มันมาวะ ขออนุญาตเพิ่ม bet นะ ไปเลยไล่ bet ไปเลยผมถ้าสมมติรางวัลก้อนใหญ่มันมาอย่างเงี้ยจัด bet ไปเลยผู้ชมจัด bet ไปเลย โอเคครับไหล K ไปที่864บาทครับผม โอเคไหล J ไปอีกไหล J ไปอีกขอเหรียญอุ้ย Y 2ตัวอย่างนี้สวยงามพระราม8ไปเลยนั่นเองนะผมไป โอเคไหลถุงทองไปไหลถุงทองไปได้ Y ช่อง3ได้ Y ช่อง3ขอตัวจ่ายขอตัวจ่ายโอ้ตัวจ่ายไม่มีผู้ชม โอ้โหมาแป๊บๆนี่ได้กำไรเป็นหมื่นกว่าแล้วเนี่ยผมก็ลืมดูไปเลย โอเค มีแต่ตัวจ่ายยากซะด้วยเมื่อกี้โอเคครับไหล J ไปครับไหล J ไปจังหวะนี้ไม่มีตัวจ่ายอีกไหล K ไปไหล K ไปขอคอมโบสวยๆโอเคถุงทองไปถุงทองขอ10ช่อง3ขอ10ช่อง3โอ้โหไม่มาว่ะโอ้โหมหากรรมคิวทั้งอำเภอเลยเกิน โอเคไหล K ไปจังหวะนี้ได้ Y ช่อง2ครับผมแล้วก็ไหลไปที่แน่ๆครึ่งกระดานเลยครับผมขอ A ช่องแรกขอ A ช่องแรกได้ Y ช่อง3ครับผมได้ Y ช่อง3ไหล A ได้ A ได้ Y ช่อง2อีกไหล Q ไปอีกผู้ชมไหล Q ไปอีก โอ้โหได้มาอีก 4,000 ผู้ชม โอ้โหแบบบึ้มบั้มซัมเบ้มากเลยนะผมกับ Way of the Qilin นะ สำหรับคนที่สนใจนะเข้าไปจัดได้เลยนะผม แหม เฮ้ยทำไมเดี๋ยวทำไมมันว่าวสะบัดรัวๆอย่างนี้ขอ10ช่อง3พี่ผู้ชมขอ10ช่อง3 10ช่อง3ไม่มาว่ะไหล K ไปครึ่งกระดานครับไหล K ไปครึ่งกระดานจังหวะนี้ไหลเหรียญทองแดงครับเหรียญทองแดง คุณพระช่วยโอ้โห K ไป K ทั้งแถบครับ K ทั้งแถบได้ Y ช่อง3ครับได้ Y ช่อง3จังหวะนี้ไหล Q กับ10ได้ไหล Q กับ10ได้ไม่มีตัวต่อ กำไรที่มันตอนนี้กำไรมันส่งๆที่ประมาณ 30,000 กว่านะผู้ชม 30,000 กว่าไหล A ได้ครับไหล A ได้ Y ช่อง3จังหวะนี้ขอ Q เรียบร้อยสวยงามพระราม8ได้ Y ช่อง2ครับผมไหล K กับถุงทองได้ผมไหล K กับถุงทองได้10โอ้โหถ้าได้10ช่องแรกนี่ได้รู้เรื่องอีกนั่นเองนะผมไหล K อีกไหล K จังหวะนี้ยังไงไหล10ไหล10ได้แน่นอนได้ Y ช่อง2ครับผมได้ Y ช่อง2ไหลถุงทูบได้ถุงทูบถังทูบนี่ตัวแพงได้ถังทูบเนี่ย โอเคครับผมไปกันต่อเลยครับผม ทำไมว่าวสะบัดรัวๆงั้นล่ะลูก โอเคไหล10กับ Q ได้ครับผมไหล10กับ Q ได้จังหวะนี้ไหลผักกาดกับ J ได้ครับผมหุย เข้าฟรีเกมครับผมเข้าฟรีเกมแบบงงๆครับผู้ชมเข้าฟรีเกมแบบงงๆแล้วก็ยังไหลจ่ายอยู่นะตอนนี้ยังไหลจ่ายอยู่ผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยโอเคครับผมเข้าฟรีเกมไปที่เรียบร้อยครับผม ขอคูณ1บวก1บวก3บวก1โอเคครับสวยครับ กินเลนี่แนะนำเลยครับเอาตัวคูณ2ก็พอครับเอาตัวคูณ3แม่งไม่ค่อยชอบจ่ายครับผู้ชม จากประสบการณ์ที่เล่นนะ มาครับผมมาครับผม โอเคครับบวกไปที่1 spin ครับผม ก็สำหรับผู้ชมที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองครับผมไป ตอนนี้ได้คูณ5ไปแล้วนะคูณ5ไปแล้วคูณ5ไปแล้วจังหวะนี้ไหล K ต่อได้คูณ5ไปที่ 1,080 บาทครับผม โอเคไหลถังทูบคูณ7เข้าไปครับ 1,260 บาทครับผมบวกไปอีก1 free spin โอ้โห จ่าย free spin มาประมาณ13หมุนแล้วผู้ชม โอเคครับไหล K กับ10ได้จังหวะนี้คูณ9ไป 2,268 บาทครับผม เฮ้ยขอคูณแบบเบิ่มๆดีวะคูณแบบเบิ่มๆหน่อยโอ้โหมาอีกเป็น14หมุนแล้วมั้งเนี่ย ไม่ยอมให้ผมไปไหนเลยนะเนี่ยโอเคครับไหล K ไปจังหวะนี้คูณ11เข้าไปรู้เรื่องครับ 4,752 บาทครับผมไหล K เข้าไปอีกคูณ13เข้าไปครับ936 บาทครับ 5,688 บาทเลยนะสิริรวมเมื่อกี้โอ้โหทำเป็นเล่นไป โอเคเฮ้ยทำไมมันว่าวสะบัดรัวๆอย่างงี้ไม่เอานี่ไม่เอา โอ้โห น่าจะสปินหมดไฟแล้วท่านผู้ชมน่าจะสปินหมดไฟแล้วดูดิ ดูมันทำกับผมดิ เฮ้ย โอ้หมุนสุดท้ายขอหน่อยเพราะว่าหมุนสุดท้ายขอหน่อยโอเคหมุนสุดท้ายยังให้อยู่คูณ15เข้าไป 3,240 บาทนั่นเองครับไหล K ไปคูณ17เข้าไปอีก 4,896 บาทนะสล็อตหมดไฟนะเปิดนี้ได้เลิกเลยแล้วกัน684 บาทผู้ชม684 บาท โอเคครับผมเปิดนี้ได้เลิกเลยแล้วกันนะเปิดนี้ได้เลิกเลยกับ Way of the Qilin นะผม มาสิริรวมแล้วอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยสิริรวมแล้ว แตกนอกไป10,000กว่านะเข้าฟรีเกมอีก 20,000 กว่านะกำไรน่าจะประมาณ 30,000 ได้นั่นเองนะผมกับทุน 19K ครับผมก็ขออนุญาตปัดเศษเลยแล้วกันครับผมก็สำหรับวันนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับคนที่สนใจเข้ากลุ่มหรืออยากเล่นที่เดียวกับผมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยนั่นเองนะผม สำหรับวันนี้ผมนายกล้วยหอมชอบสปิริตช่องวัยรุ่นสล็อตก็ขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเกมหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ